สุดท้ายก็เป็นแบบนี้จนได้พี่น้องครับจากโพสต์โพสต์เดียวโพสต์นี้เลยครับพี่น้องครับล็อกคิวไว้เตยแล้วสาวส่ำน้อยคอยฮักลำเพลินมวลมวลหวานหวานเข่าทางแท้นอเพิ่นว่าพี่น้องครับน้องฮักแพงวรัญญามาโพสต์ไว้แบบนี้หลังจากนั้นหนุ่มโจเพิ่นก็มาแชร์นะครับด้วยแคปชั่นว่าเนี่ยน้องฮักแพงจัดไปลูกเสดิร์ดเสดอไปเลยเพิ่นว่าพี่น้องครับหลังจากนั้นเกิดอีหยังขึ้นมากมายหลากหลายความคิดต่างๆนานานะครับพี่น้องครับเอากราบสวัสดีครับ เอฟ ซี คนมักหมอลำสุขุมสุขคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับขอบพระคุณทุกๆการติดตามชมในช่องของคนมักหมอลำทั้งสามแพลตฟอร์มเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นการกดใจกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปพี่น้องคลิปนี้ก็เช็คเช่นเดียวกันนะครับผู้ใดคิดเห็นอย่างไรขอกราบล่ะครับพี่น้องครับแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์เท่านั้นนะครับอืมทั้งหมดทั้งมวลที่ผมจะพูดต่อไปนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่มีอคติกับใครทั้งสิ้นและนะครับยินดีกับทุกๆความสำเร็จบ่มีเจตนาบ่ดีกับไผทั้งนั้นพี่น้องครับอืมหลากเรื่องหลายเล่าหลายประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ปล่อยเพลงนี้สาวส่ำน้อยคอยฮักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงผู้แต่งอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับยังไม่ถึงหนึ่งวันตอนนี้เรื่องแรกเกิดขึ้นจนได้คือนะครับพี่น้องครับติดหนึ่งมาแรงประเทศไทยนะครับภายในหกชั่วโมงแรกและนะครับหนึ่งล้านวิวภายในเที่ยงคืนพี่น้องครับสุดจะถึงกับเด็กหน่อยคนนี้หลากผู้หลายคนหลายคำพูดว่านะครับอุ๋งอิ๋งกระแสตกมันว่ามือนี้เป็นมือพิสูจน์แล้วครับว่าอุ๋งอิ๋งบ่ได้แม่นกระแสตกพี่น้องครับกระแสอุ๋งอิ๋งยังแรงต่อเนื่องและ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักหลายๆหลังให้การตอบรับให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีช่วยกันนะครับดันเพลงของอีหลาอุ๋งอิ๋งจนมาถึงณตอนนี้ตอนนี้ทะยานเข้าสู่สองล้านวิวแล้วครับพี่น้องครับขอให้ถึงโดยเร็วพลันนะครับพี่น้องครับผมเชื่อว่านะครับ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งบ่มีลดละเลิกแน่นอนกับความพยายามสามล้านวิวในหนึ่งวันพี่น้องครับแต่กระนั้นก็ยังบ่พอนะครับพี่น้องครับหลากผู้หลายคนเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ผมได้พูดถึงได้เกริ่นถึงกล่าวถึงไว้แล้วนะครับเบื้องต้นว่านะครับสิ่งที่น้องฮักแพงเพิ่นได้โพสต์ไว้ประมาณบ่ายสองมื้อวานนี้นะครับว่าล็อกคิวไว้เตยแล้วสาวส่ำน้อยคอยฮักลำเพิ่นมวลมวลหวานหวานเข่าทางแทนอเพิ่นว่าแบบนี้นะครับแล้วพอโจเพิ่นก็ได้ ไป ต่อเนาะพี่น้องเนาะไปแชร์พร้อมแคปชั่นว่าเนี่ยน้องฮักแพงจัดไปลูกเสดอเสดอไปเลยนะครับแล้วก็มีหลากหลายความคิดเห็นพี่น้องครับทั้งเขามาให้กำลังใจน้องฮักแพงและทั้งบ่เห็นด้วยนะครับเพราะนะครับ หลายคนหลายมุมมองหลายคนหลายความคิดพี่น้องครับอืม บางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าโพสต์แบบนี้มันเกิดดราม่าบ่ควรเฮ็ด เอฟ ซี ที่เขาบ่ชอบเรื่องแบบนี้เขาจะพากันเบื่อเอา เอาให้นางเอกร้องจะดีกว่ามันบ่เป็นผลดีเลยเพิ่นว่าพี่น้องครับอืมอันนี้ก็มุมมองของเพิ่นอีกมุมมองหนึ่งนะครับว่าให้คนที่เป็นกลางนะครับร้องจะดีกว่ามันจังบ่ส่งผลเสีย กับ องค์กรกับเพลงเพราะนะครับ ตอนนี้กระแส แบ่งแยกมันมีนะครับเออเพิ่นก็ว่าแบบนี้เนาะด้วยความหวังดีของ เอฟ ซี คนนี้นะครับพี่น้องครับอืม ก็บ่ว่ากันนะครับแล้วแต่ความคิดไผความคิดมันนะครับ อีกความคิดเห็นหนึ่งเพิ่นบอกครับไปบอกหัวหน้าเลยเด้อห้ามให้น้องฮักแพง ร้องเด้อเดี๋ยว เอฟ ซี สิบ่พอใจเพิ่นว่าพี่น้องครับ อันนี้เป็นการตอบคอมเมนต์ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่ประมาณว่าจะให้น้องฮักแพง ร้องเพลงนี้นะครับคนอื่นอาจจะเหมาะกว่านะครับเพิ่นก็เลยมาตอบแบบนี้นะครับพี่น้องครับอีกความคิดเห็นหนึ่งนะพี่น้องผมขออ่านแค่สามความคิดเห็นเท่านั้นนะครับที่ต่างคนต่างมุมมองกันเนาะ คอมเมนต์นี้เพิ่นว่าชอบเวอร์ชันน้องฮักแพงที่สุดเข้าถึงสังวาสหมอลำ ฟังแล้วคือที่สุดเพิ่นว่าพี่น้องครับ คอมเมนต์แบบนี้ผมบ่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินคนมักหมอลำเนาะพี่น้องเนาะความเห็นแบบนี้ ฮักแพงยังบ่ได้เอาร้องเต็มเพลง และ นะครับสิ่งที่เขาไปคอมเมนต์คือใต้คลิปที่น้องฮักแพงเอามาเกริ่นนิดนึงนะครับพี่น้องครับว่าเข้าถึงสังวาสนู่นนี่นั่นชอบเวอร์ชันฮักแพงชอบไผมักมั่นพี่น้องครับแต่อย่าเปรียบเทียบว่าผู้ใดดีผู้ใดเด่นผู้ใดดังนะครับ อุ๋งอิงก็คืออุ๋งอิงนะครับพี่น้องครับผม เอฟ ซี อุ๋งอิงก็จริง ผมไม่ใช่ เอฟ ซี น้องฮักแพงก็จริงแต่ผมไม่ห้าม ฮักแพงอยากเอาไปร้องร้องครับ ผู้ใดอยากเอาไปร้องร้องครับมันเป็นผลดีกับบทเพลงนี้และองค์กร ของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับเป็นผลดีกับเพลงจังไดพี่น้องครับเออผู้ใดเอาไปทำมาหากินได้ยินดีด้วยความบริสุทธิ์ใจแม่นบ่พี่น้องครับอืมเขาเอาไปลองส่งเสริมให้เพลงนี้ดังขึ้นนะครับมีกระแสขึ้น นะครับแต่ เอฟ ซี อย่าก้าวข้าม ขีดอย่าก้าวข้ามเส้นล้ำเส้นมาพี่น้องครับเจ้าฮักไผเจ้าเชียร์เลยผู้ใดเป็น เอฟ ซี เป็นศิลปินในใจของเจ้าเจ้าเชียร์เต็มที่แต่อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับ คนอื่นเนาะพี่น้องเนาะซึ่งหลายคนผมเชื่อว่าบ่เห็นด้วยอย่าให้มันเกิดประเด็นอย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับพี่น้องครับผมนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะครับเด็กน้อยผมเชื่อนะครับว่าเขาบ่มีอีหยังกันแน่นอนครับเด็กน้อย เขารักเคารพ นะครับ ในความเป็นของอุ๋งอิ๋งอยู่แล้วทุกคน ให้ความเคารพพี่อุ๋งอิ๋งผมเชื่อแบบนี้สุดหัวใจผมนะครับผู้ใดสิคิดอย่างไรผมบ่รู้แต่นะครับอย่านะครับ อย่าเอามาเปรียบเทียบเด็ดขาดนะครับ เอฟ ซี ที่ไม่พึงประสงค์ เอฟ ซี ที่บ่หวังดีนะครับ จ้องอยู่นะครับผมผมเบิงอยู่นะครับผมเห็นอยู่และผมเชื่อว่านะครับผู้บริหารเขาเบิงเขาแย่งอยู่นะครับเขาเฮ็ดอีหยังเขาฮู้อยู่แก่ใจนะครับว่านะครับทำแบบนี้อะไรจะเกิดขึ้นนะครับต่อจากนี้ไปต่อจากที่เขาได้ตัดสินใจแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเฮาเป็น เอฟ ซี เฮาอย่าก้าวก่าย นะครับ เฮาอย่าก้าวก่ายอำนาจผู้บริหารของเพิ่นเสนอได้นะครับแนะนำได้แต่อย่าก้าวก่ายและอย่าเปรียบเทียบคนนี้เด่นคนนี้ดัง คนนั้นดีนะครับในที่สุดนะครับ เขาก็อยู่ร่วมองค์กรเดียวกันพี่น้องครับบัวสิเป็นไผไปล่องกะยานะครับ อืมดีเบิดพี่น้องครับแต่นะครับจะมีเอกลักษณ์ส่วนตัวของใครของมันแค่นั้นเองพี่น้องครับอุ๋งอิ๋งก็เป็นในแบบฉบับของอุ๋งอิ๋งเป็นต้นฉบับอุ๋งอิ๋งทำมาดีที่สุดของอุ๋งอิ๋งที่จะทำได้นะครับอืมนอกเหนือจากนั้นไปแล้วอุ๋งอิ๋งคือ number one ที่ได้นำเพลงนี้มาถ่ายทอดได้นำเพลงนี้มานำเสนอลำดับต่อจากนั้นไปก็คือสอง สาม สี่ ห้าไปพี่น้องครับเออเพราะฉะนั้นแล้วซิมีไผขึ้นมาเป็นที่หนึ่งแทนลำดับแรกเป็นไปไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะเออเพราะฉะนั้นแล้วนะครับให้ความเคารพ และนะครับควรจะยินดีกับทุกๆความสำเร็จของทุกๆคนนำพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ผมบ่มีอีหยังมากมายนะครับพี่น้องครับผมบ่ได้เสียไผทั้งนั้นนอกจากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่บ่อยากให้ คนที่บ่หวังดีมาทำลายทำลายนะครับคนในองค์กรเดียวกันครับพี่น้องครับเอาผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดนะครับรู้สึกจังใดนะครับแสดงความคิดเห็นมาได้ในเชิงสร้างสรรค์ผู้ใดบ่มักในสิ่งที่ผมพูดในสิ่งที่ผมกล่าวมาเบื้องต้นนะครับอยากด่าด่ามาได้นะครับพี่น้องครับผมบ่ว่านะครับพี่น้องครับแล้วแต่เนาะคิดต่างได้นะครับอืมบ่ว่ากันนะครับความคิดไผความคิดมั่นพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้พ่อโจและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต่อไปพี่น้องครับอย่าลืมนะครับวันที่หนึ่งวันที่สองบุญงานบ้านอีหลานะครับผู้ใดยังมาร่วมทำบุญสามารถที่จะร่วมได้นะครับเพจ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับหรือนะครับเออศรีสะเกษสร้างบ้านพี่น้องครับสามารถที่จะไปทักทายไปหาเพิ่นอยากร่วมทำบุญเท่านั้นเท่านี้ลองสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับ ช่องเราไม่รับใดๆทั้งสิ้นงานบุญงานอย่างผมก็บ่รับผมพูดไว้แล้วว่า ผม นะครับบ่อยากให้มีปัญหาเรื่องนี้พี่น้องครับเอ้าคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยดีเสมอมาครับคิดดีทำดีสิ่งดีๆจะเข้ามาพี่น้อง